เอ้ยผู้เฒ่าสองเฒ่ามันมีแต่ความเมา
มาแต่ไหว้ธาตุแท้ได้ครับกลับมาได้บุญได้ได้กินข้าวครับได้อิ่มขนาดได้ครับ ได้อิ่มขนาดได้ก็มีบุญมีมีบารมีหลายอยู่ครับบุญแนวกินบ่เอิดครับ
แม่นบ่เขาแดงเอา แม่นบ่ บ่ต้องเว้าซ้ำเอาหัวเขาไปก่อนนี่โอ้ยไปย่างหนวด
แนวกินบ่เอิดหลายครับ ทำบุญบุญเกิดแล้วนี่ครับบ่บ่ฮอดสมัยพระศรีอานดอก ฮอดพระพระฮอดเดี๋ยวนี้ก็ได้กินของทิพย์แล้วครับนี่
บริหารโดน
ครับ มาจากถ้ำบุญธาตุพนมนะครับนักเรียนรุ่นรุ่นที่สามเนี่ยเนาะ
แม่น
รุ่นที่สามมาฉลองความสำเร็จได้มาไหว้ธาตุ ครูใหญ่อาจารย์ใหญ่มันพามานี่ พวกนี้ครูใหญ่เบิดนี่ ครูไล่ครูกัน
จะลองพอ
ครูเรียง
ก็ยังยอมเป็นนักเรียนอยู่
พยุทธครับ ย่อมเป็นครับ มันกับมวนแต่เลยมีความสุขแม่นบ่ล่ะ
ก็บ่ลอง
ได้กินข้าวร่วมกันมีความสุขบ่โดนเก่าครับ
อยากให้ม่วงเลยอยากให้ม่วนเนี่ย
ขอให้มีความสุขกับพ่อเฮารุ่นเฒ่าแล้ว
บ่ได้มันไปบ้าน จำ
รุ่นแก่แล้ว
ต้องปั่นมันเนี่ยปั่นพวกมันเลย
ได้พ่อกันปีหน้า
ต่างซอยกัน
ปีหน้าปีหน้าก็สิพ่อกันอีกคือเก่าแน่นอนอย่าหายไปจักคนเด้อ เพิ่นให้เรียนเพิ่นบ่ได้กำจัดว่ามาแล้วบ่ให้มาอีกนะ
อย่าอย่าอย่า
ไผได้ถึงสามสี่ใบเพิ่นสิให้กำไร
ยินบ่
ฮะ
อย่าว่าเขาโรงเรียนผู้สูงอายุซื่อ
โรงเรียนผู้สูงอายุบ่
บ่มีเฒ่า
มีแต่สวเนาะครับ
โรงเรียนผู้สูงอายุ
โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านขามเปียครับตำบลขามเปียนี่กำลังกินข้าวกันครับ
แต่ว่าร่างกายกำลังบ่ต้องถามหา
เออ
สามสิบห้า
บ่ บ่มันออกแทงแทงว่าทางใต้ออกได้บ่ ทางใต้ออกได้บ่ ระบายออกได้แทงแทงบ่จัก ครับเอาแค่นี้เนาะผมจะกินข้าวกันครับ อย่าลืมเด้อล่ะเบิ่งช่องหยงกิ่มฟาร์เมอร์น้ำแน่ ติ๊กต็อกกับโฟไฟสมคิดวิลาวุฒิกดเบิ่งน้ำแน่ครับ เพื่อให้เจริญเติบโตไปน้ำเขาสวัสดีครับ